สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะสำหรับพลังงานหน้าไพ่วันนี้นะ ว่าอ่านมีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เห็นถึงความนิ่ง ความเก็บเอาไว้ในใจทุกอย่างมันดูยากลำบาก มันเป็นความเครียด ความเสียใจ การที่ทำอะไรไม่ได้กับความรักครั้งนี้ ต่อให้มันจะมีความรักกันมากแค่ไหนก็ตามมันมีความรอคอยอยู่ตรงนั้น มันมีความนิ่งเงียบ ต้องใช้สติ เหตุผลเข้ามาร่วมด้วยกับความรักครั้งนี้ บางพลังงานมันเห็นถึงความไม่ชัดเจนนะคะ ต่อให้จะรักกันมากแค่ไหนก็ตาม เห็นถึงความยากลำบาก อยู่ตรงนี้มันจะต้องได้หันหลังออกจากกัน เพราะรู้สึกความรักครั้งนี้มันเครียดหาทางออกไม่ได้มืดแปดด้าน แล้วมันจะให้รักยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ แต่มันก็เสียใจและยังเสียดายกันและกันอยู่ ในเมื่อทุกอย่างมันดูเป็นไปได้ยาก ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ก็ตาม มันเป็นอะไรที่ต้องเลือกที่จะตัดสินใจปล่อยเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง แต่ก็ยังมีความหวังลึกๆอยู่ว่าความรักครั้งนี้มันจะกลับมา แต่ตอนนี้มันต้องปล่อยก่อน เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย เห็นถึงพลังงานที่วันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นถึงความเครียด เห็นถึงความเสียใจ เห็นถึงความยากลำบากความนิ่งเงียบ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ มีความคิดถึงนะคะ ที่ทรมาน แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ณจุดนี้ได้ จากพลังงานหน้าไพ่ มันก็มีความรู้สึกลึกๆว่าจะรอคอยวันเวลาที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะยังมีความรู้สึกว่ายังรักอยู่ แต่ตอนนี้คือมันต้องปล่อย ปล่อยกันไปแล้วหันหลังออกจากกันไป บางพลังงานอาจจะด้วยหน้าที่การงาน ด้วยภาระที่จะต้องรับผิดชอบ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เห็นถึงพลังงานความนิ่งเงียบมากๆเลยนะคะ คือมันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้ ขอพลังงานให้กับพลังงานนี้บางพลังงานนะคะ ต่อให้จะมีความปรารถนาและต้องการกันมากแค่ไหน เลือกที่จะปล่อยกันเป็นอิสระไปก่อน ทั้งๆที่อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่ ยังปรารถนาที่จะหวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ บางพลังงานอยากติดต่อสื่อสารแล้วยังอยากจะไปต่อด้วยกันข้างหน้า กับความรักครั้งนี้ไม่ได้อยากจะปล่อย แต่ตอนนี้ด้วยอุปสรรคและปัญหา คือมันต้องรอจังหวะโอกาสและเวลา บางพลังงานรู้สึกว่าระวังตัวเองมากๆ เพราะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมันมันเจ็บ มันมันเป็นอะไร มันเป็นความรักที่ต้องระมัดระวังด้วยพลังงาน บางพลังงานพวกคุณอาจจะ อ่าเป็นความรักที่แอบคบแอบคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแค่บางบางบางพลังงานนะคะ แต่มันมีการเฝ้ารอคอยอย่างใจเย็น ก็ไม่ได้จะรีบร้อน แต่ก็ดูแบบ เวลาที่เหมาะสม เพราะยังรู้สึกว่ายังรักกันอยู่ แต่ตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่จะต้องหันหลัง เครียดเสียใจมากๆค่ะ กับการหันหลังครั้งนี้ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะกลับ เข้ามาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ต้องรอโอกาสจังหวะเวลาที่มัน เหมาะสม จากพลังงาน พลังงานหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามีกำแพงแล้วก็ได้ เพราะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันดู ทำอะไรไม่ได้ มันดูยากลำบาก มันดูเต็มไปด้วยปัญหา เพราะฉะนั้นจากพลังงาน ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะต้องได้ตัดกันไป หาความเข้มแข็งให้กับตัวเองต้องสตรองเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้อะไรอะไรก็ดูไม่ได้ดั่งใจ น่าเบื่อ มันดูน่าเบื่อไปหมดสำหรับพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม แต่ผู้อ่านก็รู้สึกว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามันความเครียดอะไรต่างๆ มันทำให้คุณได้มีสติ ใช้สติปัญญา ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้น คุณสตรองขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเข้มแข็ง รู้สึกคุณไม่อยากจะอะไรแล้วกับเรื่องความรักณตอนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม